สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลาของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วแล้วนะคะเจอกันวันอังคารที่ 4 สิงหาคม 2563 เช่นเคยอยู่กับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจด้านการลงทุนในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะรวบรวมไว้ในรายการทั้งเรื่องของบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็วันนี้จะมีโอกาสพูดคุยกับผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนที่กำลังจะเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับดิจิทัลเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็ซอฟต์แวร์ซึ่งก็น่าจะเป็นเทรนด์ที่พาเราไปสู่โลกณปัจจุบันและในอนาคตได้และนอกจากนั้นเองนะคะก็ยังต้องมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์ด้วยว่าจะมองบรรยากาศการลงทุนของตลาดในช่วงนี้และจะมีคำแนะนำด้านการลงทุนอย่างไรกันบ้างซึ่งภาพของวันนี้กับเมื่อวานนี้นี่แตกต่างกันลิบลับเลยในช่วงเปิดตลาดนะคะเมื่อวานนี้เปิดตลาดมาปรับตัวร่วงลงสักประมาณ 5-10 จุดแต่ว่าเช้านี้ตลาดหุ้นไทยเปิดทำการเรียบร้อยแล้วมาดูตัวเลขกันเลยค่ะล่าสุดบวกอยู่ประมาณเกือบ10 จุดด้วยกันนะคะคุณผู้ชม 1,330 จุด กรอบการเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์นี้เท่าที่คุยกับนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณนี้ค่ะ 1,320 1,310 1,300 ถ้วนๆนี่คือแนวรับ 3 ระดับด้วยกันส่วนแนวต้านก็มองในกรอบประมาณ 1,340 1,350 ไม่เกินนี้นะคะตลาดอาจจะแกว่งตัวไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่มาดูภาพสั้นๆในช่วงเช้านี้กันก่อนค่ะวันนี้โอ้โห North East Rubber จำกัดมหาชนเพิ่งจะพูดคุยกับผู้บริหารไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะมีประเด็นบวกที่ได้ลูกค้าใหม่จากจีนเข้ามาเพิ่มเติมวันนี้ราคาหุ้นขึ้นมาแรงเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมล่าสุดบวกอยู่ 5.66% นะคะเนอถัดมา CPO วันนี้ราคาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เสมอตัวเดลต้าราคาปรับตัวร่วงลงนะคะในขณะที่หุ้นในกลุ่มพลังงานอย่างปตท.เช้านี้ราคาบวกได้ AOT ลงมาหลายวันวันนี้ราคาก็ขึ้นมาประมาณ 1.5% กว่าๆภาพของตลาดหุ้นไทยในวันนี้ถือว่าสอดคล้องเกาะขบวนบวกไปได้กับตลาดหุ้นในต่างประเทศนะคะเอเชียเช้านี้ส่วนใหญ่ก็บวกได้เช่นเดียวกันกับฝั่งของยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาเมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้นะคะดาวโจนส์กลับมาปิดบวกได้ค่ะหลังจากที่ตัวเลขภาคการผลิตของสหรัฐเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะก่อนหน้านี้เศรษฐกิจสหรัฐนี่ก็ขมุกขมัวพอสมควรตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอตัวเลขด้านการผลิตเนี่ยก็ถือว่าออกมาอยู่ในระดับที่น่าพอใจก็เลยทำให้เกิดความคาดหวังเชิงบวกนะคะที่เศรษฐกิจอาจจะไม่ได้เลวร้ายมากไปกว่านี้เท่าไหร่นักประกอบกับมีข่าวค่ะนั่นก็คือ ความเคลื่อนไหวของ TikTok นี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกันหลังจากที่มีข่าวว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะออกมาแบนแอปพลิเคชัน TikTok ก็เหมือนเป็นการทำสงครามกันในเชิงจิตวิทยาระหว่างสหรัฐกับจีน แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้มีข่าวเข้ามานะคะคุณผู้ชมว่า Microsoft เนี่ยอาจจะไปเจรจาซื้อกิจการของ TikTok แต่ก็ยังไม่ได้มีการ confirm นะคะ รวมถึง Google เนี่ยก็เข้าไปซื้อหุ้นของบริษัท ADT ด้วย ก็เลยมีประเด็นที่อาจจะเป็นไฮไลท์หน่อยในตลาดหุ้นของสหรัฐเมื่อวานนี้ ส่วนบ้านเราเองค่ะ วันนี้อาจจะต้องติดตามหลากหลายประเด็นด้วยกันนะคะ ช่วงต้นเดือนสิงหาคมแน่นอนว่าการประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ของบริษัทจดทะเบียนก็ยังคงดำเนินต่อไป แล้วก็เรื่องของครม.เรื่องของการเมืองในบ้านเรา ก็เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายจับตามอง รวมไปถึงเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งจากต่างประเทศทั้งในบ้านเราด้วย แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องพรุ่งนี้กนง.ก็จะมีการประชุมด้วยมาดูประเด็นร้อนกันหน่อยดีกว่าค่ะ พูดถึงตลาดในต่างประเทศกันไปแล้ว ปัจจัยโดยรวมกันไปแล้วนะคะ ประเด็นร้อนวันนี้ว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจไทยค่ะ ล่าสุดทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยปรับลด GDP ปี 2563 เป็นติดลบ 9.4% ตอนนี้หลายหน่วยงานก็ทยอยปรับลด GDP บ้านเรานะคะ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาส 2 นี่ก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นัก ในขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นในภาคธุรกิจเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ อยู่ที่ 42.9 นะคะ ก็เป็นตัวเลขในระดับที่ต่ำกว่า 50 เนี่ยก็ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็กังวลต่อสถานการณ์โควิดที่ตอนนี้ในหลาย ๆ ที่ระบาดรอบ 2 ในหลาย ๆ ที่ระบาดรอบ 3 แต่ในบ้านเราแม้จะควบคุมสถานการณ์ได้ดีอยู่ แต่ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับโครงสร้างภาษีล่าสุดทางสสคเนี่ยก็อาจจะเตรียมพิจารณาเรื่องของแผนปรับโครงสร้างทางภาษีด้วยนะคะ นี่ก็เป็นประเด็นทั้งหมดนะคะที่อาจจะส่งผลต่อบรรยากาศของการลงทุน ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดในต่างประเทศเองนะคะ ก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าสังเกตเห็นกันได้ก็คือตอนนี้เนี่ยส่วนหนึ่งแต่ละประเทศอาจจะอยู่ได้ด้วยการอัดฉีดเม็ดเงินกับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินหรือการกระตุ้นผ่านรูปแบบต่างๆนั่นก็คือสิ่งที่หลายฝ่ายก็กังวลกันว่าแล้วถ้าไม่มีการกระตุ้นล่ะเศรษฐกิจต่อจากนี้ตลาดทุนต่อจากนี้จะขับเคลื่อนไปได้อย่างไรเดี๋ยวช่วงนี้มาคุยกับนักวิเคราะห์กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมว่าด้วยภาพรวมของตลาดในวันนี้นะคะแล้วก็คำแนะนำเรื่องของการเลือกหุ้นตัวไหนจะเด็ดตัวไหนจะมาเดี๋ยวติดตามช่วงนี้กันเลยกับหุ้นเด็ดรอบวันค่ะ วันนี้นะคะคุยกันค่ะกับคุณกวีชูกิจเกษมนะคะรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายจัดการเงินทุนบุคคลจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ประเมินภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วแต่อาทิตย์ที่แล้วนะแพรเนาะเพราะว่าเราตอนช่วงเกินกว่า1350ขึ้นไปเกือบ
ค่ะ
1,400เนี่ยเราก็บอกว่าตลาดหุ้นมันมีแนวโน้มที่จะลงมานะโดยแนวรับแรกเนี่ยอยู่แถวประมาณ
ค่ะ
1,300 ถ้าใครสามารถที่จะลงทุน 1,300 แล้วถ้าหลุดแล้ว cut loss ได้เนี่ยก็สามารถรับได้ที่ประมาณ 1,300 จุด
ค่ะ
ซึ่งมันก็ลงมาพอดีเนาะ
ใช่
มันก็ลงมา แบบเป๊ะๆเลยเป๊ะมากเลยนะ
เป๊ะ
1,300 มันก็ไม่เป๊ะฮะแต่คนบอกว่าเฮ้ยไม่ถึง 1,300 มันได้แค่ 1,303 จุด นะฮะมันก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นโอเคมันก็โอเคเข้าใจได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกนิดหนึ่งว่ามันก็มีเหตุและมีผลนะครับเพราะฉะนั้นการ rebound มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับตรงแถว
ค่ะ
1,300 จุด ซึ่งมันเป็นแนวรับที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญอยู่พอสมควรนะครับ คราวนี้เนี่ยในแง่ของการลงทุนเนี่ยผมก็ยังมองว่าตลาดหุ้นเนี่ยยังแกว่งตัวอยู่ในช่วงขาลงอยู่ นะครับถึงแม้ว่าจะสามารถที่จะ rebound ขึ้นมาได้จาก 1,300 จุด แต่ผมยังเชื่อเหมือนเดิมนะที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือว่าภายในไตรมาสที่3เนี่ยก็คือเดือนถึงเดือนกันยายนนะครับ
ค่ะ
ตลาดหุ้นมีโอกาสที่จะหลุด 1,300 จุด
อื
ลงมาโซน
ม
1,250 จุดซึ่งเป็นจุดที่เราคิดว่าน่าสนใจในแง่ของการลงทุนนะครับ แต่ว่าถ้านักลงทุนบางคนอาจจะเลือกลงทุนเป็นหุ้นรายตัวได้นะครับเพราะบางตัวเนี่ยมีการปรับตัวลดลงแรงกว่าดัชนีหุ้นค่อน
ค่ะ
ข้างสูงนะครับอย่างเช่นตัว AOT ที่ลงมาค่อนข้างแรง นะครับจากเหตุผลเรื่องของ King Power นะครับ หรือจะเป็นพวกโรงแรมนะครับที่ลงมาค่อนข้างแรงแต่ในธุรกิจท่องเที่ยวสังเกตธุรกิจท่องเที่ยวจะลงมาค่อนข้างแรงผมคิดว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่น่าจะ rebound ได้แรงเช่นเดียวกันนะครับ ก็อาจจะเลือกเป็นการลงทุนในหุ้นกลุ่มเหล่านี้แทนที่จะไปเลือกลงทุนในหุ้นกลุ่มที่มีการเก็งกำไรขึ้นมานะครับอย่างเช่นหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับแล้วก็ยังคงหลีกเลี่ยงหุ้นในกลุ่ม ธนาคารอยู่เพราะผลประกอบการไตรมาส 3เนี่ยออกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ย ถ้าถามถึงเหตุผลว่าทำไมไตรมาส 3หุ้นมันลงก็เราก็คงจะทราบแล้วว่าตัวเลขหลายๆอย่างมันจะออกมาค่อนข้างแย่นะครับการปรับประมาณการของกำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยน่าจะยังคงอยู่ในแนวปรับตัวลดลงอยู่นะครับแต่ว่าเราเชื่อว่าตลาดหุ้นในช่วงปลายปีนะครับน่าจะกลับขึ้นไปที่
ท่อง ค่ะ อา ค่ะ
1,400 จุด ที่เราเชื่ออย่างนั้นเป็นเพราะว่าเรื่องของโควิดเนี่ยมันน่าจะจบ นะครับช่วงปลายปีน่าจะชัดเจนขึ้นแต่ขึ้นเป็น 1,400 เราก็ยังแนะนำให้ขายหลายคนก็ถามเอาโควิดจบแล้วเศรษฐกิจไม่ฟื้นเหรอ
ค่ะ อืม
อย่าลืมนะครับเศรษฐกิจเราไม่ได้ดีตอนก่อนจะเกิดโควิดนะครับเศรษฐกิจเราแย่ก่อนจะเกิดโควิดหลังจากโควิดเนี่ยมันทำให้แย่ลงไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการบอกว่าหลังจบโควิดเศรษฐกิจไทยหรือเศรษฐกิจโลกจะดีมันเป็นคำข้ออ้างที่แปลกๆมากอะข้ออ้างที่แปลกๆมากแล้วก็
อา ค่ะ จะฟื้นได้ไหม ค่ะ
หลังจากจบโควิดปุ๊บเนี่ยถ้าจบจริงๆนะครับมีวัคซีนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หนี้ของโลกมันก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว
ท่วมเลยค่ะ
มันขึ้นมาแล้ว แล้วมันก็ไม่สามารถลดลงได้ด้วย
อืม
นะครับเพราะว่าประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่สามารถที่จะชำระคืนหนี้ได้แน่ๆซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นระเบิดลูกต่อไป
ค่ะ
ส่วนระเบิดลูกย่อยๆนะครับก็เป็นระเบิดที่ทำให้เศรษฐกิจเราไปต่อไม่ได้เศรษฐกิจโลกไปต่อได้ยากเช่นสหรัฐกับจีนทะเลาะกัน
อืม
นะครับและอย่าลืมก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยจริงๆสหรัฐกับทางฝั่งตะวันออกกลางคืออิหร่านเนี่ย
ก็ทะเลาะกัน
ก็หึ่มๆกันอยู่นะไปยิงคนชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ทรัมป์ไม่อยู่อีกทรัมป์ไม่อยู่เนี่ยมันดีไม่ดีอาจจะไม่ดีกับตลาดหุ้นก็ได้นะครับถ้าทรัมป์ไม่อยู่เพราะว่าทรัมป์นี่ก็เหมือนกับเขาใช้ตลาดหุ้นมาเป็น
อืม
indicator ในคะแนนนิยมเขายังไงไม่รู้อ่ะเขาก็พยายามจะไม่ให้ลงพยายามจะไม่ให้ลงแต่ทางอีกฝั่งหนึ่งอย่างไบเดนขึ้นมาเนี่ยเห็นบอกว่าเขาจะกลับมาเก็บภาษีนิติบุคคล
ค่ะ อืม
เหมือนเดิมเขาบอกเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายการเลิกเก็บภาษีนิติบุคคล เพราะว่าบริษัทเนี่ยไม่เอาไปช่วยพนักงาน
ค่ะ อืม
ซึ่งก็จริงนะ <laughs> ซึ่งก็จริงเขาเอาเงินที่จากประหยัดภาษีเนี่ยเอาไปซื้อหุ้นคืนแล้วก็ดันราคาหุ้นตัวเองเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับในสหรัฐอเมริกา อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราต้องพิจารณาทรัมป์อยู่ทุกคนก็กังวลอีกจะลุยกับจีนมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมว่าเรื่องนี้เป็นความเสี่ยงมันคือที่มาว่าทำไมผมว่า
อืม
1,400 เนี่ยหรือ 1450 นะครับก็เป็นจุดที่ผมเชื่อว่าถ้าปลายปีหรือต้นปีถึงผมแนะนำให้ขายเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ อื
แต่ถ้าลงมาต่ำกว่า
ม
1,300 พวกนี้ผมแนะนำก็จะมี AOT นะครับมี
ค่ะ
Centel นะครับหรือจะเสี่ยงเพิ่มเก็จะเป็น Minor International นี่คือในส่วนของหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวหุ้นกลุ่มสื่อสารอย่างเช่น Advance นะครับหุ้นกลุ่มค้าปลีกนะครับผมว่า CPALL กับ Home Pro นะครับน่าสนใจ ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ Land House นะครับก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับคู่แข่งนะครับผมคิดว่าน่าจะฟื้นตัวกลับมาได้นะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ถามตัวเดียวก็คงเป็น CENTEL
CENTEL
นะครับ CENTEL หลักๆก็คือเขาน่าจะฟื้นตัวได้เร็วที่สุดในกลุ่มธุรกิจโรงแรม นะครับเมื่อในโรงแรมขนาดใหญ่ในประเทศนะครับสายป่านเขาค่อนข้างยาวด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็โรงแรมส่วนใหญ่อยู่ในประเทศการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยยังฟื้นเนี่ยได้ยินข่าวโอ้โหบางโรงแรมนี่คือเต็มถึงปีหน้าแล้วนะในประเทศนะครับ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
ผมบอกแล้วให้จองก่อนจำได้ไหมเมื่อ2
<chuckles>
เดือนที่แล้วผมบอกว่าจ
จำได้ค่ะ
องก่อนเลยเพราะว่ามันถูกมาก
จริง
วันนี้แพงแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าโรงแรมเริ่มรับคนได้ละเริ่มในประเทศเพราะฉะนั้น CENTEL เนี่ยได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ประชาชนเริ่มกลับมาห้างเริ่มเปิดร้านอาหารเริ่มเปิดได้คนเริ่มเต็มร้านอาหารแล้วที่ผมเห็นนะครับ นะฮะที่ผมเริ่มมองอยู่เนี่ยก็ร้านอาหารบางร้านที่ปิดไปยังไม่เปิดช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาเปิดก็ดีใจนะครับที่โอ้โหธุรกิจขนาดเล็กกลับมาเปิดร้านอาหารได้
ค่ะ
ดีใจช่วงนี้ผมใช้อะไรได้ผมก็พยายามใช้นะครับแต่ไม่ได้ใช้แบบเยอะๆผมก็ใช้แบบเอาไปเปลี่ยนฟิล์มมือถือหน่อยไปซื้อเคสมือถือหน่อย อะไรดีซื้อลำโพงสักตัวไหมลำโพงบลูทูธตัวนึงคือแบบซื้อสายชาร์จไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือก็พยายามจะช่วยนะคืออะไรที่ช่วยได้ผมว่าถ้าทุกคนช่วยๆกันคนละนิดคนละหน่อยหนึ่งคือบริโภคในสิ่งที่ตัวเองจำเป็นแล้วก็ไม่ต้องเยอะมากเนี่ยมันหลายๆคนในประเทศมันก็ช่วยเศรษฐกิจเราได้ในระดับหนึ่งนะ
ค่ะ
ช่วยๆกันนะไปท่องเที่ยวก็จังหวัดใกล้เคียงอะไรพวกนี้ก็รัฐบาลก็ช่วยแล้วเราก็ช่วยๆหน่อยถ้ามันไม่ได้เกินความสามารถของเรา
อืม
ก็ช่วยๆกันนิดนึงเพราะว่าเราก็อยากให้ประเทศเรามันหมุนเงินมันหมุนได้อะครับเงินมันหมุนได้แต่ก็แค่ประคองนะอย่าช่วยประคองกันเศรษฐกิจให้เดินไปได้แต่จะให้ดีหรือตลาดหุ้นจะให้ดีแบบไปถึง
ค่ะ
1,500 1,600 เนี่ยผมว่าเราอย่าไปหวังเลยนะครับเอาแค่
อืม
1,400 1,450 เนี่ยผมก็ว่ามันก็จะเต็ม value แล้วครับสำหรับตลาดหุ้นไทย
อาโอเคได้ค่ะพี่กวีวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ครับผม ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ก็เป็นท่านที่อารมณ์ดีนะพูดคุยกับเราก็ได้หลากหลายประเด็นเลยตอนนี้หวังไกลๆก็อย่าเพิ่งหวังหวังเล็กๆก่อนค่ะสักประมาณ 1,400 จุดเนี่ยก็น่าจะเต็ม value แล้วนะคะก็มีการพูดถึงแนวโน้มของตลาดในช่วงไตรมาส 3 ด้วยแล้วก็ระยะสั้นๆซึ่งคุณกวีก็มองว่าเนี่ยกรอบประมาณนี้ค่ะถ้ากรอบใหญ่เลยจริงๆ 1,300 จนถึง 1,400 จุดลงมาณระดับ 1,300 หรือต่ำกว่า 1,300 นั่นถือว่าเป็นระดับที่น่าสนใจขึ้นไปใกล้ๆ 1,400 อาจจะต้องพิจารณาขายทำกำไรไปก่อนนะคะช่วงนี้หุ้นที่เลี่ยงได้อาจจะจำเป็นต้องเลี่ยงก็คือตัวใหญ่ๆอย่างเช่นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่มีแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส 3 ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่กลุ่มพลังงานเองก็ขึ้นมาเยอะแล้วหันมามองหุ้นที่เกี่ยวข้องกับท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรมนะคะซึ่งก็อิงกับภาพการฟื้นตัวด้านการท่องเที่ยวในประเทศค่ะ AOT เมื่อวานนี้ราคาพอหลุดต่ำกว่า 50 ปุ๊บมีแรงรับกลับขึ้นมาวันนี้ราคาก็เลยตีตื้นกลับขึ้นมาส่วนหุ้นในกลุ่มโรงแรมนี่ก็มีหลายตัวที่น่าสนใจนะคะแต่ว่าหุ้นที่ทางคุณกวีแนะนำก็คือเซนเทลค่ะคุณผู้ชมมาดูราคาเขาหน่อยละกันนะคะเซนเทลวันนี้ราคาเขา 23 บาทบวกขึ้นมา 0.88% หลายท่านเข้าใจว่าเซนเทลเนี่ยทำธุรกิจแค่โรงแรมก็คือเซ็นทราเท่านั้นแต่จริงๆเขามีธุรกิจร้านอาหารด้วยนะคะอะไรบ้างที่เป็นของเขายกตัวอย่างเช่นเดอะเทเรสซุกี้เฮาส์นะคะมี KFC Auntie Anne's Pepper Lunch Cold Stone ออโตยะเทนยะคัตสึยะนี่เป็นร้านอาหารในเครือของเซนเทลทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นนะคะคุณกวีก็บอกว่าสัญญาณการฟื้นตัวเนี่ยกลับมาค่อนข้างดีแล้วก็โครงสร้างทางการเงินเขาก็ดีด้วยหนี้สินน้อยนะคะก็ถือเป็นบริษัทที่พื้นฐานโอเคก็เป็นหุ้นเด็ดรอบวันประจำวันนี้นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นที่น่าสนใจเพิ่มเติมกันต่อค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข เราก็ต้องหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาจารย์วิโรจน์เองอายุ 70 แล้ว แต่ก็มีอิสระ อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง จะเดินสายทำบุญทั้งอินเดียหรือภูฏานก็ไป อาจารย์อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบ 5 หมู่ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัสสารสกัดจากถั่งเช่า เหมือนอย่างอาจารย์และอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะ ท่านก็โทรมาบอกว่าให้ซื้อมาให้อีกจะหมดแล้ว แล้วท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด เวลาผมไปทำงานไปร้องเพลง หรือไปทัวร์คอนเสิร์ตก็พกติดตัวไปด้วย ทุกวันนี้พอเวลากลับใต้ทีไรก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆและญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพทุกครั้ง
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะแล้วตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถั่งเช่าตัวนี้ดูแล้วหลังจากนั้นนะพี่ก็ซื้อมากินตลอดเลยจนถึงวันนี้นะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วย เวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนน่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวันนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัส2กล่องปกติ 6,800 บาท พิเศษเพียง 2,690 บาท เฉพาะ 30 ท่านแรก แถมฟรีอีก 10 แคปซูล กาแฟคอดี้พลัส 1 กล่อง ทั้งหมดจากปกติ 8,990 บาท จ่ายเพียง 2,690 บาท โทร 02 080 5625 02 080 5625 โปรโมชั่นพิเศษ คอดี้พลัส 2 กล่องปกติ 6,800 บาท พิเศษเพียง 2,690 บาท เฉพาะ 30 ท่านแรก แถมฟรีอีก 10 แคปซูล กาแฟคอดี้พลัส 1 กล่อง ทั้งหมดจากปกติ 8,990 บาท จ่ายเพียง 2,690 บาท โทร 02 080 5625 02 080 5625 02 080 5625 หรือที่ LINE @คอดี้33
กลับมาแล้วเหรอ ทานมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มากันนะ
มีวิตามินรวม 10 ชนิด ดื่มแล้วสดชื่น มีชีวิตชีวา ได้รับวิตามิน วันละ 1 เม็ด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินรวมชนิดเม็ดฟูมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มาจากเยอรมนี
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะคุณผู้ชมคะ Better Life by TQM ในวันนี้นะคะ มีข้อมูลที่น่าสนใจใครที่กำลังมองหาเรื่องของการทำประกันเพื่อป้องกันความเสี่ยงให้กับที่อยู่อาศัยหรือว่าบ้านของเราเนี่ยนะคะ ทาง TQM เขาก็มี Product นะคะแล้วก็มีข้อเสนอดีๆมาฝากกันด้วย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันค่ะ ประกันนี้ชื่อว่าประกันบ้านแสนรักนะคะ ก็คุ้มครองทั้งตัวบ้านคุณผู้ชม แล้วก็ทรัพย์สินในบ้านด้วยนะคะ คุ้มครองจากอะไรบ้างก็คือเหตุร้ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมภัยพิบัติไฟไหม้นะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เรื่องของภัยธรรมชาติ ตอนนี้หลายพื้นที่ก็อาจจะประสบกับปัญหาเรื่องของน้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะมีความเสี่ยง แล้วอยากจะได้ประกันที่มันคุ้มครองนะคะ ก็ลองดูข้อเสนอ เบี้ยเริ่มต้นก็ 1,800 บาทต่อปีค่ะ คุ้มครองสูงสุด 2 ล้านบาทนะคะ ทาง TQM ก็มองว่าช่วงนี้อาจจะเจอพายุเป็นช่วงฤดูฝนด้วย หลายพื้นที่ก็ประสบกับความเสี่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกน้ำท่วม ฟ้าผ่าพายุ ซึ่งถ้ามันเสียหายจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะยากต่อการประเมินผลที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทาง TQM ก็เลยบอกว่าถ้างั้นดูข้อเสนอทางประกันบ้านแสนรักไหมเบี้ยเริ่มต้นก็เพียง 5 บาทต่อวันเท่านั้นเอง คิดเป็นเงินรายปีก็ตกประมาณ 1,800 บาทนะคะ เงิน 5 บาทเดี๋ยวนี้ซื้ออะไรก็ยาก แต่ว่าซื้อประกันนะทำได้นะคะ ก็คือบ้านแสนรักนั่นเอง ถ้าฟังตรงนี้แล้วคุณผู้ชมรู้สึกว่าสนใจอยากจะดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองสอบถามไปได้ หลากหลายช่องทางของ TQM นะคะ ไม่ว่าจะเป็น TQM 24 Smart Service บนช่องทาง Line TQM Insurance Broker ค่ะ คุยได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ หรือจะเข้าไปดูทาง Facebook ทางเว็บไซต์ หรือจะโทรก็ได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1737 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะในแวดวงประกันที่ก็มีหลากหลาย Product นะคะประกันบ้านประกันรถประกันชีวิตประกันสุขภาพก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ย คนไทยเองก็เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำประกันมากขึ้นตั้งแต่มีโควิดเข้ามาเราก็รู้สึกว่าอะไรที่ป้องกันความเสี่ยงเอาไว้ก่อนได้เนี่ยมันก็ย่อมดีกับชีวิตของเรานะคะเอาละค่ะมาถึงอีกหนึ่งช่วงไฮไลท์ของวันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้นะคะเราจะมีโอกาสต้อนรับหุ้นน้องใหม่เข้ามาซื้อขายในตลาดนะคะในวันพฤหัสบดีที่6 สิงหาคมนะคะบริษัทนี้นะคะมีชื่อบริษัทว่า I&I Group จำกัดมหาชนชื่อย่อหุ้นก็คือ IIG เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้บริหารเขาว่าธุรกิจเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วก็โอกาสการเติบโตในอนาคตจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนติดตามกันเลยผ่านช่วงเงินงอกเงยค่ะ วันนี้นะคะได้รับเกียรติจากผู้บริหารค่ะคุณสมชายเมฆสุวรรณโรจน์นะคะประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท I&I Group จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น IIG อยู่ในสายแล้วนะคะพูดคุยกับเราตรงนี้คุณสมชายสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เราเจอกันครั้งแรกเลยคำถามแรกอยากจะให้แนะนำหน่อยค่ะสำหรับนักลงทุนที่ฟังอยู่ตอนนี้อยากจะรู้จักกับ IIG ทำธุรกิจอะไรบ้างคะ
ครับก็ธุรกิจของเราก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเราเป็นที่ปรึกษาด้านดิจิทัลและเทคโนโลยี
ค่ะ อืม
ให้กับ กลุ่มธุรกิจที่เป็น ลูกค้านะครับเราช่วยให้องค์กรธุรกิจเนี่ยเขาสามารถที่จะ transform แล้วก็สร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน เพื่อที่จะเติบโตได้ในเศรษฐกิจดิจิทัล
อืม
นะครับโดยที่ งานที่ปรึกษาแล้วก็ออกแบบวางระบบที่เราทำให้กับภาคธุรกิจเนี่ยมันก็จะครอบคลุมหมดเลยครับตั้งแต่ระบบงานหลังบ้าน
ค่ะ
ไปจนระบบบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าระบบหน้าบ้าน ไปจนกระทั่งถึงเรื่องของ digital marketing
อื
การสร้างและการบริหาร
ม
customer experience บนช่องทางดิจิทัลต่างๆเราก็ทำครบหมดแบบครบวงจรครับ
ค่ะก็คือเป็นเหมือน one stop service เลยในแง่ของการเป็นที่ปรึกษาด้านซอฟต์แวร์อะไรแบบนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ลูกค้าเราส่วนใหญ่เป็นใครคะ
ลูกค้าเราก็จะเป็นบริษัทชั้นนำนะฮะก็จะเป็นภาค
อืม
อยู่ในหลากหลาย sector
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้นำในแต่ละ sector นะครับ มีทั้งที่อยู่ในภาคการเงินการธนาคารมีทั้งในกลุ่มที่เป็น retail มีทั้งในกลุ่มที่เป็นประกัน
อ
ทั้งประกันชีวิตทั้งประกันภัย
ืม
นะครับกลุ่ม property ก็หลากหลายธุรกิจครับหลากหลาย sector ครับ
ค่ะคำถามถัดมาที่อยากจะเรียนถามคุณสมชายคือว่าการจะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดเนี่ยเราอยากจะระดมทุนเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนหรือไปใช้ในส่วนไหนบ้างเพื่อการเติบโตในแง่ไหนบ้างคะ
ครับ คือเนื่องจากว่า ตลาดที่เราทำอยู่เนี่ยเวลานี้มันมีการเติบโตมากนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้เงินที่เราระดมทุนได้เข้ามาเนี่ย เราก็เอามาเพื่อขยายธุรกิจล้วนๆนะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่มีการไปชำระหนี้เพราะว่าธุรกิจเราไม่มีหนี้สินเลยเราตัวเบาหวิวนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเงินที่เราระดมได้มาก็คือเอามาในการขยายธุรกิจหลักๆก็คือการขยายกำลังคน นะฮะเพื่อให้สามารถมีพนักงานที่เป็นที่ปรึกษาเป็นเทคโนโลยีเป็น
อืม
software developer เพื่อตอบสนองความต้องการในตลาด แล้วก็ ในการที่จะ เสริมสร้างขีดความสามารถของพนักงาน upskill เขาในการพัฒนา
ค่ะ
digital skill ให้เขาไปช่วยลูกค้าให้เขาตอบโจทย์ให้กับลูกค้าในการทำธุรกิจ ในยุคของ New Economy นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาในการสร้าง Academy รวมไปถึงการตั้ง Innovation Lab ซึ่ง Innovation Lab เนี่ยเพื่อที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆพัฒนาซอฟต์แวร์ซึ่งจะเป็นของเราเองเพื่อที่จะนำมาต่อยอดให้กับแพลตฟอร์มที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะกระแสตอบรับจากนักลงทุนเป็นยังไงบ้างคะคุณสมชายคะ
ดีมากเลยครับดีมากเลยก็เปิดจองซื้อได้แป๊บเดียวก็หมดเกลี้ยงเลยก็แย่งกันมากครับก็ตอบรับดีมากครับ
ค่ะทิ้งท้ายสักนิดนึงอยากจะฝากอะไรกับนักลงทุนบ้างที่กำลังติดตาม IIG อยู่คะ
ครับก็คิดว่ากระแสในเรื่องของ Digital Transformation เนี่ย มันจะทำให้เทคโนโลยี sector เนี่ยเติบโตมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เชื่อมั่น ในตัวผมกับทีมผู้บริหาร นะครับว่าเราจะสร้างการเติบโต ธุรกิจของเราเนี่ยให้มีการเติบโตแบบยั่งยืน แล้วก็ สามารถที่จะช่วยภาคธุรกิจนะฮะให้เขา เพิ่มความสามารถในการแข่งขันในไอ้เศรษฐกิจใหม่ในยุคใหม่ตรงนี้แล้วก็สุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือการสร้างผลตอบแทนการลงทุนที่ดี
ค่ะ
ให้กับนักลงทุนทุกท่านครับก็ขอฝากนักลงทุนไว้ครับ
โอเคได้ค่ะคุณสมชายวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ นั่นก็เป็นการทำความรู้จักกับหุ้นน้องใหม่นะคะคุณผู้ชม IIG จะเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI ในวันพฤหัสบดีนี้ราคา IPO 6 บาท 60 สตางค์ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆจากนักลงทุนก็ต้องยอมรับค่ะว่ามันเป็นเทรนด์จริงๆนะคะสำหรับเรื่องของซอฟต์แวร์หรือว่าการพัฒนาดิจิทัลเทคโนโลยีสำหรับบริษัทต่างๆซึ่งก็ตอบรับกับยุคสมัยของ New Normal ด้วยแล้วก็ key สำคัญที่คุยกับคุณสมชายเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรารู้จักกับบริษัทมากขึ้นแล้วก็รู้ว่า ระดมทุนเพื่อจะเอาเงินไปใช้อะไร นั่นคือเอาไปใช้เพื่อการขยับขยายธุรกิจนะคะ ไม่ได้เอาไปชำระหนี้สิน ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ไปค้นข้อมูลมา DE ratio ของเขาอยู่ในระดับต่ำมากๆ เพียงแค่ 0.48 เท่าเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการอยากจะติดตามข้อมูลแบบละเอียดมากๆเลย เราก็มีบทสัมภาษณ์แบบยาวๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมด้วยไปดูกันได้นะคะใน YouTube ผ่านช่องทางของ moneychat นั่นเองค่ะ ช่วงนี้พักกันอีกสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาร่วมสนุกกันในช่วงหุ้นละพันวันละกองสักครู่หนึ่งค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรแบคเซเว่นจุลินทรีย์มีชีวิตที่มีประโยชน์ ประกอบด้วยแลคติกแอซิดแบคทีเรียผสมมากถึง 6 ชนิด พร้อมทั้งโอลิโกแซคคาไรด์หนึ่งในผลิตภัณฑ์จากอินเตอร์ฟาร์มา
แค่ 35 ยังไม่พอ Unique ฉีกทุกกฎการ built-in ปรับพื้นที่ใช้สอยจาก 35 ตารางเมตร ให้เพิ่มขึ้นเทียบเท่า 53 ตารางเมตร ไม่เหลือพื้นที่ว่างเปล่า ในราคาที่คุณกำหนดเองได้ Unique Personalize Your Life จาก Index Living Mall
ไม่พลาดข่าวสาร
เพื่อมารายงาน
ผมศิรวิชัยเกษม เขานะครับ ล่าสุดตำรวจก็สาม
และดิฉันเนตันเจริญค่ะ คราวนี้มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปขึ้นแท็กซี่
NEW18
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วงนี้หุ้นละพันเวลากองเกมทายหุ้นลุ้นสนุกแถมได้ความรู้ค่ะ วันนี้เนื้อหาของรายการแบบอัดแน่นเต็มแม็กซ์มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะรีแลกซ์หน่อยค่ะคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับเราได้ในรายการนะคะ เปิดไลน์เข้าไปใน Money Chat ให้เรียบร้อยจะได้พิมพ์คำตอบส่งเข้ามาได้ไวๆนะคะ มาดูคำใบ้ประจำวันนี้กันเลยดีกว่าเวลาอาจจะน้อยหน่อยวันนี้นะคะเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ก่อสร้างคำใบ้แรกขึ้นจอมาเลยนะคะจะได้มีเวลาตอบกันเยอะๆพัฒนาที่พักอาศัยอาคารพาณิชย์แล้วก็พื้นที่ค้าปลีก ก็ยากอยู่นะคะยังตอบยากเพราะมันก็มีหลายบริษัทอยู่คำใบ้ที่2มาเลยแล้วกันค่ะ โหคุณผู้ชมอันนี้ก็ยากวันที่เริ่มต้นซื้อขายในตลาดคือ 5 กุมภาพันธ์ 2535 คือถ้าไม่ใช่ผู้ก่อตั้งธุรกิจนี้ก็ยากอยู่นะคะมาคำใบ้ที่3แล้วกันเผื่อจะช่วยได้ ใช้พื้นที่จัดคอนเสิร์ตเป็นประจำ ต้องมีคนตอบ Impact แน่เลยแต่ว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชม โปรดิวเซอร์บอกว่าใบ้เพิ่มหน่อย ขึ้นต้นด้วยตัว B แล้วก็ ลงท้ายด้วยตัว D นะคะคุณผู้ชมคะ B แบบ B ตรงๆเลยนะคะ เอาเฉลยไหมโปรดิวเซอร์ยังหรือไงดีคะ ของรางวัลให้คุณผู้ชมได้มีเวลาหาคำตอบกันนิดนึงนะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะเพราะว่าผู้ที่โชคดีตอบถูกเป็นท่านแรกก็จะได้ไปเลย Fun Gift Card มูลค่า 1,000 บาทจากบลจ.วันนะคะเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนที่มีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ นี่ก็เป็นของรางวัลที่ผู้โชคดีประจำวันนี้จะได้รับไปนะคะกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างจัดคอนเสิร์ตเป็นประจำขึ้นต้นด้วยตัว B ลงท้ายด้วยตัว D เพราะฉะนั้นเรามาเฉลยกันเลยดีกว่าแล้วหุ้นภัยวลกรประจำวันนี้ได้แก่ คุณ บีแลนด์ค่ะ บีแลนด์หรือว่าบางกอกแลนด์นั่นเองนะคะขึ้นต้นด้วยตัว B ลงท้ายด้วยตัว D ไม่รู้ว่ามีคุณผู้ชมตอบถูกบ้างหรือเปล่านะคะถ้าเอางี้ละกันคุณผู้ชมถ้าสมมติคุณผู้ชมแบบรู้สึกว่ามันยากตอบไม่ถูกก็ส่งไลน์มาค่ะว่ายากใบ้เพิ่มหน่อยเดี๋ยวเราจะใบ้เพิ่มให้นะคะเพราะอยากให้คุณผู้ชมได้ของรางวัลไปทุกวันเลยวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะสำหรับเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วแพรวและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่เวลาเดิมนะคะโชคดีสำหรับการลงทุนสวัสดีค่ะ